สวัสดีครับ <coughs> ป๋าจอร์จอินดี้นะครับ วันนี้ ก็ ผ่านสะพานแขวนนะครับ ซึ่งเป็นสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย นะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ เสีย รับบัตร นะครับ รับบัตรทางด่วนครับ รับจากต้นทาง แล้วก็ไปจ่ายที่ปลายทาง นะครับผม โอเค ตอนนี้เราให้เพื่อนๆดูบรรยากาศสักนิดนึง ผมก็จะตรงไป นะครับ เราจะไม่ไปชลบุรีนะ เราไปทางกาญจนาภิเษกนะครับ พระรามสองไว้นะครับ พระรามสองถนนพระรามสอง ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าเบี่ยงออกไปทางขวานี่จะไปหลุดไปเส้นบางนาเลยนะฮะ โอเค ก็มี ช่องอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ช่อง ธรรมดา โอเค นะครับ เรารอรับบัตรนะครับ รับบัตร โอเค เราก็จะจ่ายที่ปลายทาง
Can you tell me something?
เดี๋ยวช่วงนี้รถมันช้า รีวิวให้เพื่อนๆเห็นหน่อยนะครับ ก็เป็นมุมของ ทางลง ทางเบี่ยงลงของจังหวัดสมุทรปราการพอดีนะครับ เราเห็นสัญลักษณ์ช้างสามเสียนเนาะ วันนี้ก็รีวิวให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศ ของเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เราจะเห็นรถไฟเส้นรถไฟฟ้าด้วยนะครับ ด้านบน โอ้โห สูงมากนะครับ นี่ ก็คือรางรถไฟฟ้า จะสูงขนาดไหนต่อหม้อ โอ้โห นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ โอเค ไฮไลท์ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะเห็น ลิบๆไกลๆนะครับ ก็ จะเป็นสะพานแขวนนี่แหละ ไฮไลท์ที่ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานนี้แหละ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามขึ้นข้างบนนี้แหละฮะ เพื่อนๆเห็นก่อน ยาวที่สุดในประเทศไทย นะครับ เราตรงนะครับ เราไม่เบี่ยงออกนะครับ เราตรงไป สุขสวัสดิ์นะฮะ ถนนพระรามสอง ทางนี้เบี่ยงซ้ายก็จะไปปู่เจ้าสมิงพราย โอเค เราขึ้นสะพานละนะครับ ความสูงความชันเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ไต่ขึ้นมาแล้วนะครับ ไต่ขึ้นมา เห็นแม่น้ำเนาะ นะครับ เพื่อนๆได้เห็นนู่น
Now, leave me in the dark, so won't get lost now.
To the moonlight, I see you real right now.
โอเคนะเราเห็นในสายสลิงนะใหญ่มาก โอเคดูบรรยากาศ นะครับดูบรรยากาศ ตอนนี้เราอยู่ ยังไม่ถึงตรงกลางแม่น้ำเลย นี่ตอหม้อหน้านะตอหม้อหน้า ตอหม้อข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นตอหม้อตรงกลาง นะครับ โอเค ให้เพื่อนๆดูวิวข้างล่างนะสูงขนาดไหน เราอยู่บนสะพานแขวน นะครับสะพาน กาญจนา50 ปี สองฝั่งนะครับอีกฝั่งหนึ่ง โอเคนะครับรถก็วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ตรงกลางสะพานแขวนละ สายสลิงใหญ่มากเลยไว้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ โอ้ เราเห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ ทำอะไรเอ่ย นะครับ เจ้าหน้าที่
Waiting for you, but tonight is lonely. I just want to say that the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight.
นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ เราจะเห็นเสาเนี่ย เสามันใหญ่มากไงตอหม้อเนี่ย ก็ เป็นเสาเป็นเจ้าหน้าที่ เขา ดูแลความเรียบร้อยนะครับประจำจุดนะฮะเนี่ย ป้อมยามเอ่ยตรงเสาเนี่ย นะครับ ต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลก็เป็นไฮไลท์นะครับตรง สะพานแขวนตอนนี้รถก็ชะลอ รถชะลอวิ่งความเร็วไม่ได้นะครับรถไปทีละนิดทีละนิดพระราม2เนี่ย รถ จะเป็นคอขวดออกเพื่อจ่ายค่าผ่านทางออกทีละคันทีละคันถ้ารถติดมันจะส่งสัญญาณว่าทยอย ไหลได้เรื่อยๆแต่ถ้าวิ่งไปเรื่อยๆแสดงว่าโอเค ไม่เป็นคอขวดตรงทางด่านทางออกนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะต้องทำเวลา โอเครถพอไปได้ละ พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา มาดูกันนะว่า เราจะจ่ายค่าผ่านทางเท่าไหร่เราขึ้นต้นทางตรงเมกะบางนา ตอนนี้เราลงตรงตำแหน่งก็คือ ทางด่วนพระราม2นะครับตรงตำแหน่ง ป้ายด่านปลายทางถ้าตรงนะฮะช่องตรงจะเป็น อัตโนมัติ เราเบี่ยงออกมานะครับเป็นช่องจ่ายเงินสด โอเค ผมเตรียมมาแล้ว100 บาท เพื่อนๆว่าถึงไหมโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเท่า
Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. One to be with.
55โอเคนะจิ้มไปแล้ว55 บาท โอเคครับ ก็
You already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You.